ในความทรงจำอะ คือ มันอาจจะฟังดูแปลกนะ แต่ผมเห็นคุณเข้ามาในห้องผม ก่อนที่คุณจะย้ายเข้ามาสินะ คือตอนแรกเนี่ย ผมก็คิดว่าผมจะเห็นอนาคตทั้งหมด แต่ว่าจริงๆแล้วที่ผมเห็น เป็นอนาคตที่มีแต่คุณนะ
จริงเหรอ แล้วทำไมคุณถึงเห็นฉันล่ะ
ในอนาคต ตอนนี้ผมจะตาย ผมเห็นภาพคุณ
เดี๋ยวนะฉันไม่เข้าใจอ่ะ คือในอนาคตคุณจะตายเหรอ
ใช่ ตอนที่ผมกำลังจะตายอ่ะ ผมคิดถึงคุณมาก มันคงเป็นเพราะผมรู้สึกผิดที่ทำไม่ดีกับคุณนะ ก่อนที่ผมจะตายเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะทำดีกับคุณ แล้วก็จะดูแลคุณให้ดีที่สุด เราถึงได้กลับมาคบกันไง ช่วงเวลาที่ผมอยู่กับคุณเนี่ย ผมมีความสุขมากๆเลยรู้ไหม และต่อให้ผมต้องตายอ่ะ ผมก็ไม่เสียดายอะไรเลย ขอบคุณมากนะ
คุณจะบอกว่าที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันหมายความว่าคุณกำลังจะตาย แล้วเราสองคนก็จะไม่ได้แต่งงานกันอย่างนั้นเหรอ ใครจะเชื่อเนี่ยอย่ามาอำเลยนะ นี่ที่เรียกฉันมาดึกๆเนี่ยเพื่อมาเล่าเรื่องนี้หรอ หืม หืม
ผมพูดจริงนะคุณ
อืมอ่ะฉันเชื่อก็ได้ งั้นวันนี้เราอยู่ด้วยกันทั้งคืนเลยนะ ไม่ต้องคิดมากนะ